โอ้ไม่หนักใจหรอกครับเราแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับตัวเองว่าเราจะสามารถเอาชนะจิตเอาชนะใจประชาชนได้หรือเปล่านะครับดังนั้นก็เชิญชวนทุกคนมาลงแข่งเลือกตั้งกันมาทำงานการเมืองให้สนุกสนานนะครับบอกเล่านโยบายบอกเล่าความตั้งใจของพวกเราให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนมั่นใจคนไหนก็เลือกเบอร์นั้นแหละครับดังนั้นพวกเราต่อสู้กับพวกเราเองครับเราต่อสู้กันเองต่อสู้กับ ผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วของพวกเราเองนะครับต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับนั่นคือความตั้งใจของพวกเรานะครับก็ อยากเป็นอย่างยิ่งเพราะต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดใหญ่นะครับอบจ.จังหวัดสมุทรปราการมีงบประมาณมากนะครับปีละถึงเกือบ 3,000 ล้านบาทนะครับเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งถ้า 3,000 ล้านบาทนี้ถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังไงเราสร้างความเจริญก้าวหน้าสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นี่คือการแข่งขันกับตัวเองเราสามารถนำนโยบายความฝันของเราความตั้งใจของเราไปอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้หรือเปล่าถ้าเราทำได้ผมเชื่อว่าพวกเขาก็จะเห็นความตั้งใจของเราครับ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ